สวัสดีครับ ATV อุดรครับ วันนี้นะครับก็ออกเดินทางกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะไปนี่เลยครับ อำเภอเฝ้าไร่นะครับ จังหวัดหนองคายนะครับผม วันนี้เราจะไปจัดส่งวิกเตอร์ 220 นะครับ สีแดงฉ่ำเลยนะครับผม คันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ ATV นะครับ หรือจะติดต่อเรื่องบริการหลังการขายนะครับ เราก็รับซ่อมรับดูแลด้วยนะครับผม ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ 0621814041 นะครับ 0621814041 ช่างปอนะครับ หรือจะติดต่อมาทางสำนักงานก็ 093 359 0908 ครับผม สวัสดีครับ